ว่านี่ทางบ่บุญเพิ่นมาอันมา มานำเพิ่น คิดว่าบ่เฮ็ดหลังนี้คิดว่าเพิ่นสิไปเรือนน้องเมย์หั้นน่ะ
โอ
เพ้ราะว่าหลังยังยังมีไผแจ้งออกมาเด้ โดยสาวนวลกำลังถาม
<laughs>
เช้านี้เนาะถามเมื่อกี้นี้
แม่น ๆ ๆ ถามอยู่
โดย
แต่ว่าหั้นเจ้าว่าไปจอบเบิ่งเรือนซื่อซื่อว่าซั้น
ถามมัน ถามมันเรื่องที่คานเนาะแล้วเราก็บอกว่ายังบ่รู้
แม่น อืม
โดยยังมีไผแจ้งหยัง บัดมาเบิ่งมาแล่นมาเจาะเบิ่งบัดนี้บัด มาเห็นสร้างทางบ่พัดก็ตกใจ
เรียบร้อย <laughs> กราบสวัสดีและสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุผู้สุคน ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวนวลอีกแล้วพ่อพี่น้องเอ้ย มาพบมาพ้อสาวนวลวันนี้เนาะทางสาวนวลก็มาดินใหม่ ทางน้องเมย์น้องไม้หรือว่าทางแม่น้องมวยบ่าวพัดเพิ่นพ่อพี่น้องเอ้ย ฮะวันนี้ก็สิไปเบิ่งทางสร้างเพิ่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานทาง ละบ้านบ่าวพัดเพิ่นเนาะแต่ว่าเจ้าของเพิ่นอาจสิบ่ได้มาพ่อพี่น้องเอ้ย อะจั่งใดก็ไปพ้อเลย อ้าโห พี่น้องเอ้ย อืม
ว้าวค่าแล้วบัดนี้ ค่าขี้ตม ได้
สบายดีเด้อสาวบุญ
โอ้ยสบาย
เจาะข้างดังมานี่
อยู่ทั้งสาวนวล
โดยสบายด
ข่อยค่าขี้ตมี
บ่ เอ้า คือว่าขี้ต้มอะนะ
อ่อนลงไปรถลุกเลยสนวลเลย้
โอ เป็นดินทรายเนาะ
แม่นแล้วเด้อขึ้นมาเทิงเด้อ
เอ อไปบ่โอ้เดี๋ยวเนาะ ฮ้อน เพิ่นต้นสิเพิ่นเฮ็ดให้คานบ้านว่าพัดเพิ่น
โอ้ยได้อั่งเปาแล้วบ่แม่นมาแลงกับมื้ออื่นแล้ว
สำเร็จแล้วเนาะ <laughs> โอ้ไม้ตอกเพิ่นก็มาเรียบร้อยอันนี้
ได้บ่นะคือมันหยังนั่น
ฮะ มาแล้วบ่
จักแหล้วแต่รถหยังแหละ
ขาวบ่
บ่แม่น
ฮะ
สีผ้าบ่
เป็นสีฟ้าแล้วบ่กบ
สีผ้าสีผ้า เราถามทางหาได้นี่ <laughs>
แล้ววันนี้
แน่นเจ้าเป็นโทษได้บัดนี้มาก้อยปูนก้อยปูน มาก้อยปูน
ฮะ
มาก้อยปูนเทอัน
ขึ้นคานแล้ว
แทนช่าง
ขึ้นคานสร้าง สร้างไม่ยาก
<laughs> ยังอ่อนเนาะยังบ่แข็ง
ลืม ขึ้น แต่ขั้นตอน
คานสุดท้ายใช่ไหมจักอันนี้
แม่นคันสุดท้าย
โอ้แล้วแล้วซะสิได้พักผ่อนกลับบ้านแล้วบัดนี้
มื้อนี้ข้อยบ่ได้สะออนหยังมื้อนี้สะออนโงนมีดโอ้เบิ่งก่อน
อืม งามเนาะ
โอ้โตเบิ่ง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 ก่อนคือบ่งามแท้แบบบ่ผ่านเลยเด้อบัดนี้อืมเป็นจั่งใดข้าวนาแซงเจ้าบ่ยอด
<laughs>
ข้าวนาแซงเจ้าบ่ได้ถามหลายมื้อแล้วเป็นจั่งใด
โอ้ยยังบ่ลงไปไกลเด้
เอ้า
ไปใส่คุยแล้วก็ไปลงไปเลย
ว้าไปบัดนี้สิบ่ท่วมหัวซะบ่
โอ้เพิ่นเฮ็ดข้าวนาแซง
โอ้นาแซงเด้อพี่ถาม
ได้กินข้าวแล้วเนาะ
เดือนหน้าอีกแล้ว
โอ
เกี่ยวบ่
้
แล้วคันยามเกี่ยวข้าวเจ้าก็สิได้มาเฮ็ดเวียกนำเพิ่นอยู่บ่
มันนี่ก็ได้มาพักไปมื้อนี้บ่ได้มา
ฮะ
มื้อนี้บ่ได้มาแล้วมื้อ
เอ้าเฮ็ดหยังอะน่ะ
วัดมัน
อ
อ้าวบัดนี้
ืม
แฮ่งน้อยเข้าน้อยเข้าบัดนี้
สร้างเพิ่นก็เวียกหลาย
ให้สร้าง
<laughs>
หน่อยเนาะ
คนแฮ่งน้อยบัดแฮ่งสิไปควัดมัน
ไปหาไสมาเพิ่มบัดนี้เนาะ
สร้างว่าเจ้า
<laughs>
ว้าย
สร้างเวียกหลาย
อ๋อประมาณอาทิตย์นึงก็แล้วแหละ
มาอาทิตย์หนึ่ง
อ
สิบ่แล้วก่อนซะบ่เฮือนน้องเมย์บัดนี้
ืม
วิเอาที่พืช
อ๋อจักคนหั้นไปกดมันน่ะจักคน
สามสี่คนนี่แหละ
สี่คน
ในมือก็สองคน
บ่บ่อนนั่นเราจ้างเราแล้วเบิดแล้วเนาะ
อืม
อืมไหวจ้างว่าบ่ยอดข้อยสิไปป่นปั้นไปป่นก้นให้
ของข่อยมันจะขุดเอาเลยบ่ได้ยับ
ไปบ่สาวนวล
โอ้ ข้อยเป็นลมอยู่สวนมันเลยข้อย ข้อย
ข้อยบ่เคยกดมันข้อยอยู่
เออ เออ เคยกลอยู่ก็ได้เป็นลูกจ้างเขาอยู่กลมัน
อืม
อยู่พู้นละแถว แถวมุกดาหารแถวพู้
อืม
อุบลข้อยเคยไปแม่
คุณยอดนี่เพิ่นให้นี่
<laughs> สู้เด้อแม่
ว่า
หนักก็ดึงหยาบก็ดึงได้ไปจนได้ข้อยน่ะตลอด
อืม เว้าหลายก็แต่เกิดยังบ่เคยจักเทื่อกลมันนี่
อืม เคยอยู่
อืมยังบ่เคยเคยอยู่ขุดด้ามหัวมาหมกกินน่ะ
โอ้
<laughs> ว่าบ่เคยก็ได้เคยแต่ไปยืนเบิ่งเขาเจ้าก้นเนาะอ๋อบัดยอดลาแล้วมื้ออื่นมาสองคนบ่จักอันนี้
<laughs>
แล้วไปไปพุ่นบ่
อืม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  เดี๋ยวย่างมาหาทางไอ้ทางพี่ก่อนจะได้โอ้ยบ่มาหาข่อย
<laughs> ไปไป
แค่เราทักแล้วข่อยไปไล่อยู่แล้วเฮ็ดจบเป็น
<laughs> ขี้คร้านขี้คร้านตอบคำถามบ่ <laughs>
เออ
ตามลูกข้อยก็ขี้คร้านตอบคือกันได้ล่ะวะให้ช่าง
สร้างเฮ็ดเวียกเฮาถามเฮานี่แหละ
<laughs> บ่
ตอบน้ำบ่
เออถามไปเพิ่นบ่ตอบก็ตอบเองจักอยู่เพิ่นเฮ็ดอีจังก็ได้
<laughs> <laughs>
ถามไปแล้วแล้วว่าแล้วแล้วตอบเอา
อืม
มันได้หัวทองมาเลย
ถาม ฮะ
หัวทองมาเลย
บ่ท้องใจ โอ้
บ่าวบ่าวพาดเจ้าของเรือน <laughs>
โอ้ ยากแอนี่คือถามมันอ้ายอัน นี่ก็นักว่านัก
อืม
แบบนี้ละ ใช่แล้วเหลืออีกจักสองสามตุนะ โอ้บ่ผัดบ่นะ โอ
แม่นเจ้าของเรือนเพิ่นมาแล้วมาจอบรอบบ่ายๆบัดนี้
้ มื้อนี้ ไข้เนี่ยอากาศมันร้อนแต่ว่าลม เล็กๆน้อยๆ ค่ะ
บ่ฮู้ว่าสร้างมา
โอ้ <laughs> บ่ฮู้ว่าสร้างมาแล้วว่ะ
เดี๋ยวก็สิลักไม้จะไปขายเด้อ
<laughs>
บอกเขาจะถือ
เจ้าบ่ฮู้เนาะ <laughs>
เพิ่นมาลักเฮ็ดให้เจ้าอะนะ
ว่าทางบ่บุญเพิ่นมาอันมา มานำเพิ่น
มาดอกบ่คือพี่น้องเอ้ย
มาจอดเอามาอยู่แล้วเจ้า
อืม
เช้านี่บ่ได้มามาตอนแรก คันมาก็คือสิรู้ทางมา
เจ้าต้องมาจอบไหม คันเจ้าบ่มาจอบนิ้วคันลักไปเด้ได้นี่ไม้แพงๆอยู่
อือๆ
งามเนาะมาแต่ไสเจ้าน่ะ
มาแต่ส่งอันสำมะโนเลยก็แล่นออกมาเลย
ได้อยู่บ่
ได้ครับใหม่ทางเลยได้แล้วแล้วไปแล่นเอาซื้อใหม่อีกโดย
เห็นเจ้าเห็นบ่สร้างเพิ่นมาลักเฮ็ดเรือนเจ้า
โดยสบายดีสาวนวล
<laughs> โดยสบายดี
พอดีมาแต่เวียกก็เลยแล่นออกมาเลย
เออ
มาจอบไม้
เพิ่นดักมาเฮ็ดเรือนเจ้าแล้วนี่ผู้แล้วเรียบร้อยเลย
แล่นเวียก
ยังดอกจอบจองคืนบุ
เออ
แล่นเวียก
<laughs>
เราว่าคันว่าเราคันว่าให้สร้างเพิ่นฮู้เพิ่นบ่ให้ไว้นี่ดอกเพิ่นว่าเพิ่นย้านมันเพิ่นบอกก็บ่จักเนาะคนคือเว้าหั้นแหละกลางค่ำกลางคืนเพิ่นว่า
โอ้ยเห็นได้บ่
ไม่ตอกเนาะ
เอาไปมันก็เสียหาย
ถ้าเพิ่นไปแล้วเราให้สร้างคนไปบ่คนได้เมื่อยแล้วอะคนมาก็บ่แฮงแล้วเราว่า
อืม <laughs>
ซื้อมาใส่ดอก
บ่เสียติเนาะแล้วก็หาผ้าตังมาคลุมไว้ก็ได้บ่พัดเอ้
สิหาผ้าบัดมาปก อืมสิหาผ้าบัดมาปกไว้
เพราะว่าเราก็บ่รู้ว่าเพิ่นสิได้ขึ้นโครงยามใด
อืม
พวกเรามา
เพิ่นก็ได้แต่ไม้เนาะ
บ้านบ่บุญบ่มามาเห็นเพิ่นเอาลงอยู่นี่แล้ว
เออ ฝากไว้คือมัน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 ปลอดภัยกว่า
อืม
เพราะว่ามันอยู่ในรั้วเราบ่แลงเนี่ยเราสิปิดรั้วเลยทีนี้มันก็สิกั้นๆใจแหน่แหละจักหน่อย
ก็คิดอยู่ได้แม่บุญเลย
เออคันมันบ่เสียก็สาธุข้อยก็ได้
สิหาหยังมาไว้บัดนี้
ผ้าต่างกันเด้
ผ้าบัดโดยมา
ผ้าต่าง
อืม
ปกนี่
พื้นน่ะมันขาดไปข้างใน
โดย
แล้วปกไว้แล้วก็ผ้าไอ้ไม้ทับไว้เนาะ
แม่นๆ
ไม่ใครกว่าเราปะโล่งๆแบบนี้นะ
แล่นมาแต่
เออพรพอรอดตามเข้าใจไปเลย
แม่
อันนี้แบบเห็นแล้วกวนใจแล้วเนาะ <laughs> ใจขึ้นแล้วบ่
เขาเห็นแล้วเขาน่าจะคน
แล่นมาแต่เวียก
<laughs> ใจคิดสมองใจ
ไปส่งสำมะโนแม่เพิ่น
ใจขึ้นสมองคิดเนาะ
แล่นนี่ก็ถือว่าสำเร็จ
อืม
ก็เลยออกมาเลยออกมาเลย
อืม
เลยมาบัดนี้เพิ่นเอ้าว่ะตกใจเบิด
ตกใจว่าอะติ
แม่น
แม่น
โดย
แม่ก็งามแล้วห้างได้เด้อนี่เนาะห้าเดือนเท่าไหร่วะไม่บ่ก็คืออยู่
ที่ตำรวจ
แม่นบ่อืมสิเป็นไม้ยางไม้นั่นนี่คันว่าหมอดว่า
ตอบ
ไม้
ได้ในเนี่ยออน
ไม้ยางนี่
ก็เด้ง
มันมันตอกโอ้ยข่อยข่อยสิปบไปได้ค่ะ
เอาบ่ไหวแล้วบ่
บ่ได้อุ่น
เปิดบัด
ปบแดดแล้วก็อยู่โหแต่ว่า
แล้วแล้วนะ
แล้วแล้วบ่พัด
อืมเรียบร้อย
มื้ออื่นนี่เจ้าเสียมจ้องมาเคลียร์แล้วมันแห้ง
แม่น
ที่ดินเจ้ามันมันอ่อน เจ้า
ตะลงเนาะ
ยังไงเนาะ
แม่มันเคลียร์ง่ายนี่ทางนั้นเพิ่นเพิ่นเอาเอาไม้ออกเด้เจ้าเคลียร์ทางนั้นโอ้ยมานอนกิ้งกูมื้อนี่คักวันยัง
สวดเด้เจ้าสวดมาซะ
แม่นง่ายกว่ามันอันนี้อุ้ยเจ้าเฮ็ดมันเหยียบอุ้ยคัก
ขี้ดินคักเนาะ
ควัดก็ควัดง่ายเคลียร์ก็เคลียร์ง่าย
เพิ่นบ่ฮู้ว่าสร้างมามื้อนี้
<laughs>
ทั้งคักทั้งแน่อีหลี
อืม
บ่ฮู้อีหลี
บ่ฮู้อีหลีสาวนวลเอ้ยบ่มี
อืมบ่เป็นหยังเพิ่นเฮ็ดแล้วเด้เดะ
ใช้ได้หยังมาต้อนเพิ่นซะ
บ่ได้เอาหยังเข้ามาเลย
อ้าว
เพราะว่าเราคิดว่ามาจอบบ้าน
บ่ฮู้
โอ
เฉยๆเด้เราคิด
แม่น้
โดย
ว่ามีสร้างมีหยัง
บ่ฮู้อีหลีแม่พูดเลย
เออเด้อบ่เป็นหยังเนาะ
ว่าแต่เก่าบ่าวเสียงเพิ่นโทรหาว่า
บ่เสียงยังบ่ได้ฮู้
อืม
บ่เสี่ยงก็บ่ได้รู้อืม
บ่ค่อยค่อยก็บ่ได้บอกว่าเสียงครับ
โอ้เจ้าพ่อหั้นแหล้ว
โอ้
จักเสียงเพิ่นบอกแล้วสร้างบ้าน
ก็แบบถามหน้าที่เพิ่นเนาะ
แม่
ฮอดนี้คัน
คือเพิ่นเอาขี้ดินมาแล้วเพิ่นรู้เด้เพิ่นสิเพิ่นเพิ่นสิได้อันอังคือกันเนาะเพิ่นก็ฟ้าวมาอัด
<laughs>
<laughs> แล้วก็จะปิดจ็อบเราคือนี่
อืม
เออเราเห็นเพิ่นเอาขี้ดินมาเราก็ปิดจ็อบกันแล้วว่ะ
ทางเราก็บ่มีเบอร์สร้างเนาะยังว่าโทรหาเนาะ
เออโดยโดยมีแต่มาจอบแล้วยามมื้อเช้าแล้วก็มาเคลียร์ขี้ดินขี้ดอกไม้จอกไปตัวตัว
โอ้เส้นเท่าใดบ่แม่นถูกๆเด้อห่า
หาผ้ามาปกเลย
เส้นหนึ่งบ่แม่นเจ็ดสิบพู้นบ่
ทั้งเบิดนี่นะ
อันนี้ไม้สี่แปดเนาะนี่
เบิดเท่าใดน่ะเพิ่นซื้อ
เดี๋ยวมึงเอามาโลดยังเว้นนี่นะ
คือว่าหกล้านกว่า
อืม
หกล้าน
เบิดหกล้านกว่าเลย
อืม
เอาเนี่ยมาปกโลด
ยังเหลืออีก
แล้วว่าเมื่อเอาแนวมกหลังสร้าง
มันยังป้าเหลืออีกสิยั่วบัดนี้
อืม
เหลืออีกสิยั่วนี่ได้แต่คือกับกับไอ้อันนั้นกับไข่ยังสิยั่วประมาณซาวโตไม่ใช่ยังอีกประมาณซาวโตอันนี้คือ
แม่น ตัวนี้ห้าสิบ
ห้าเซนคือเด้คือห้าเซนอ่ะที่จบจำนี้ก่อนข่อยเด้อพ่อพัดสำบายดีเด้อ
โดย สบาย
โดยอ่ะเดี๋ยวข่อยสิไปทางพุ่นก่อนทางสวนนวล
โด
ไปมันมาเยอะข่อยมันแดดเนาะนี่ก็เปิดกระตานลอยเด้อสงสัยจะเมื่อแล้วค่ะก็ไปพัดเด้อพัดเด้อ
โดย
<laughs>
คำสอนแม่
แม่นแม่น
แต่ว่ากินไปทางเพิ่น
โอ้ยสาวนวลเด้อบ่ฮู้ยังบ่ฮู้
<laughs> เออบ่เป็นหยังเนาะสร้าง
เพื่อ
อ่าที่สร้างเฮ็ดเรียบร้อยแล้ว ยังอีกรายการไป ขั้นทีละตอน
ไปต่อ
แม่
ตอนที่บ่
เออติดต่อตามขั้นต่อไปเรื่อยๆ
สร้างก็รวดเร็วทันใจขนาดเนาะมาแบบบ่มีไผฮู้เลยนะ
แม่นแม่น
บอกนี่เอาไปเดี๋ยวพวกเขา
<laughs>
สร้างก็บ่ได้แจ้งเลยนะ
ดอก
สิได้ไปเบิ่งผ้าบัดมาปกอันนี้แหละ
อืมสิเมื่อพุ่นอีกบ่
แม่นมาปกใหม่ก่อน
อืม เราว่าเมื่อเอาโลดเราว่าสร้าง เมื่อเอามาปกไว้เราว่า
อืม อันนี้ก็บ่แรงอีกแล้วนี่
อืมมันก็บ่แน่มันเนาะคนเฮา
ตุมันน่ะไปง่าย
แม่น เพิ่นเอามาส่งมื้อนี้บ่บ่พัด
ส่งวานนี้
อืมว่านี่
บ่เรามาก็เห็นเพิ่นขนลงแล้วหั้นน่ะ
โอ้
แค่นั้นซะ
เออ หาแนวมาปกไว้ เทคานก็แล้วเรียบร้อยสะดินลงไปโอ้ยยังเพียงหั้นก็งาม
คิดว่า คิดว่าบ่เฮ็ดหลังนี้ คิดว่าเพิ่นสิไปเรือนน้องเมย์หั้นน่ะ
โอ
เพราะว่าหลังยังยังมีไผแจ้งออกมาเด้
้
โดยสาวนวลกำลังถาม
<laughs>
เช้านี้เนาะ ถามเมื่อเที่ยงนี้
แม่นแม่นแม่นถามอยู่
โดย
แต่ว่าทางเจ้าว่าไปจอบเบิ่งเรือนซื่อๆว่าซั่น
ถามมัน ถามเหมือนกันเรื่องที่คานเนาะทางเราก็บอกว่ายังบ่รู้
แม่น อืม
โดยยังมีไผแจ้งหยัง บัดมาเบิ่งมาแล่นมาเจาะเบิ่งบัดนี้บัดมาเห็นช่างทางบ่พัดก็ตกใจ
เรียบร้อย <laughs>
เนาะ
เรียบร้อยเลยเนาะ
ว่าแม่น
อู้ไวๆเพิ่นก็ได้
เพราะว่าเพิ่นบ่ได้แจ้ง ทางเราก็ขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนหลายหลาย
อืม
บ่รู้ว่าช่างเพิ่นมาเทคานมื้อนี้
โดย อืม
โดย มื้อวานนี้ก็มาส่งไม้อยู่ ก็คิดว่าเพิ่น ถ้าว่าเพิ่นมาเพิ่นสิแจ้งเนาะ ทางเราก็
โอ้เออ
บ่รู้
ทางบ่เสียงก็บ่รู้
แม่น ทางบ่เซียงก็อาจสิบ่รู้
อืม
ถ้าเพิ่นรู้เพิ่นต้องโทรหาเรา
โอ้โอ้โอ้ อาที่สร้างมันก็เฮ็ดตามหน้าที่เพิ่นหั้นแหละตัวใดมันอันนั้นเพิ่นก็เฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะ
โดย
ก็ดีคือกันรวดเร็วทันใจ จักหน่อยก็โอ้ขึ้นหลังคงหลังคานี่ก็งามได้นี่
โดย
โอ้คือว่าไปเฮ็ดสำมะโนครัวบ่ว่าพัด
แม่น เราเฮ็ดแล้ว
อืม
เฮ็ดแล้วเอาออกมาแล้ว แต่เรา ตัวนี้น่ะมันเป็นชื่อ บ่แม่นชื่อเรา
เอ้าเป็นชื่อไผ
เพราะว่าแม่เพิ่นเอาชื่อหลาน
โอ้
เอาชื่อหลานเข้าในหั้น แล้วเราสิไปเปลี่ยนชื่อเราบัดนี้
โดยโดย
เราออกมาแล้ว แต่บ่แม่นชื่อเราแล้วเราบ่อยากเอา
อืมซั่นบ่
แม่น แล้วสิกลับไปแล่นอีกรอบสองบัดนี้
<laughs>
แล่นหัวใหม่ตัวนี้เข้าไปแล้วก็เปลี่ยนชื่อออกมาเบิด
เออ
ก็สิยากอยู่ว่ามันสิได้ไปแล่นใบแจ้งโทษอยู่เมืองอีก
อืมอือๆๆ
แล่นใบแจ้งโทษแล่นหยังเรียบร้อยออกมาแล้วก็จั่งไปขึ้นสำมะโนอีกรอบสอง
โดยโดย
โดย
ก็เดินทางพุ่นแหล้วเนาะ
แม่น
อยู่อ่าในตัวเมืองเลย
แม่น สองเทื่อแล่น
อืมเดินเองบ่
แม่น
โอ้เก่งอยู่ได้สะเรียนเอง
ตัวนี้เราก็ไปส่งเราก็แล่น อันตัวนี้น่ะเราแล่นเอง แล้วก็สิแล่นใบแจ้งโทษ
อืม
ตัวก่อนเราจ้าง
อืม
ตัวนี้แล่นเองเข้าไป หาก็ไปส่งเพิ่นมื้อนี้
โดยโดย อืม
แล้วเพิ่นก็บอกว่าหนึ่งเดือนจึงเปลี่ยนได้
โอ
เปลี่ยนชื่อได้
้
เดือนสิมาก็พอดีเพิ่นเปลี่ยนให้เลย
เออๆๆๆ โอ้
เพราะเราจ่ายเงินแม่นแล้ว
อืมๆโดยอะจั่งใดก็คลิปนี้ก็สิได้ขอจบคลิปพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแดดแรงเนาะบ่พัดเนาะ
โดย
สงสารเว้าพัดก็ปานนั้นหมวกก็บ่ใส่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
มาแต่เวียกแล้วแล่นมาเลย
โดยโดยก็คือสิกลับไปเอาผ้าบัดได้มาปกอีก
แม่น มาปก
ไม้
อีไม้อีก
โดยโดย
แล้วก็สิได้เอาไม้เต็งไว้
อืมโดยโดยอ่ะจั่งใดก็คลิปนี้ก็สบายดีเด้อว่าพัดเด้อโดยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็มารีวิวบ้านว่าพัดเพิ่นเนาะก็เข้ามาก็ทางสนก็ยังบ่ฮู้พ่อพี่น้องเอ้ยก็บังเอิญเจอทางสร้างเพิ่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะก็เลยรีวิวเลยพ่อพี่น้องเอ้ยทางว่าพัดเพิ่นก็มานำหลังเนาะอ่าก็ดีมกดีใจนำเพิ่นพ่อพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ได้ไม้ได้ตอกแล้วก็ต่อไปก็คือสิอ่ามุงหลังเคาะหลังคาขึ้นไปอีกพ่อพี่น้องพ่ออ่าทางสนก็บ่ได้มาหลายมื้อพ่อพี่น้องเอ้ยก็หยุดๆหย่อนๆเนาะบางทีก็มาบางทีก็บ่ได้มาพ่อพี่น้องก็เพื่อว่าทางเข้ามาก็มันก็ไกลพอสมควรพ่อพี่น้องโดยเนาะงามพอสมควรเทคานเรียบร้อยพ่อพี่น้องเอ้ยแต่ละร่องแต่ละห้องโดยเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ทางสนวนก็สิได้ขอจบคลิปก่อนพ่อพี่น้องเอ้ยโดยดินทางน้องเมย์บ่พัดเอ้ย
ติดรถเมล์บ่
อาซิแม่นก็สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปแล้วขอกล่าวคำว่าสบายดี